สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะหลังจากแม่เพ่นได้ลงคลิปแนวทางฮานอยของพี่ประหัตแล้วก็เซียนเชียงใหม่ไปแล้วเนาะแล้วก็เซียนโคราชเนาะเปิดตัวใหม่ว่ามาเบิ่งนำกันว่าจะเข้าบ่เนาะเพราะว่าเพ่นได้ลงไปคู่กับของพี่ประหัตของเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของคนเซียนโคราชเนาะ ไปแล้วให้ FC ทั้งสองเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะแล้วส่วนคลิปนี้เนาะคะแม่เพ่นก็จะมาเอาแนวทางของย่าขวัญแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องคือเก่าเนาะค่ะก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ่นก็ขอให้ FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพ่นด้วยเด้อจ้ะช่องน้อยๆฝากไว้กับ FC ทางช่องเด้อค่ะ ถ้าบ่มี FC กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ก็จะบ่มียอดไลค์ยอดแชร์เนาะค่ะ ทุกอย่างก็อยู่ที่ FC เด้อจ้ะจากขอหัวใจคนละดวงจาก FC ทั้งช่องนะคะ แต่ตอนนี้แม่เพ่นจะไปสัมภาษณ์ย่าขวัญเนาะเพราะว่าย่าขวัญมาหาแม่เพ่นอยู่ที่เฮียนแล้วเนาะว่าย่าขวัญจะได้ตัวใดเมื่อวานนี้ของย่าขวัญกับเขาเนาะค่ะ เขาสองน้อยน้อยปกติกับน้อย VIP เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา FC ไปถามย่าขวัญว่าย่าขวัญฝันดีบ่มื้อนี้เพิ่นมาหาอยู่เฮียนเนาะค่ะ
แต่ว่า
สวัสดีจ้าสองย่าหลานทำอะไรกันอยู่คะ
จ้า สวัสดีจ้า กินขนมจ้า
นี่หูจักตีแม่นไผหั่น
กินขนม ขนมขนมมาไหนครับ
ให้ย่ากินน้ำแน่ลูก
เว้ย
ให้ย่าขวัญกินน้ำแน่
แล้วแกนึงละ
อืม
เว้ย
อุ้ยกินดี ขอเงินเป็นแหม
ว่า
แย่แย่
<laughs>
โอ้มื้อเช้าเพิ่น
ขอเงินเป็นละตี
ขอเงินเป็นฮู้จักไปซื้อขนม
จะขอแล้ว
ส่วนได้เงินแล้วก็ดึงแขนไอ้ฝนไปพาไป
หมดไปน่ะนี่เด็กยังงอยยังอยู่
เป็นจั่งใดล่ะย่าเมื่อวานนี้
เขาว่าเขา
เข้าอยู่ค่ะ
20เนาะ
เข้า
นี่ยัง02
เข้า47แน่ เข้าสองน้อย
อันนี้ดีนี่
ไปไสมาคือพายกระเป๋าใหญ่
เอาก็อาบน้ำแล้วก็เลยเอาเลขมาให้นี่ล่ะ
<laughs> ค่ะ
อาบน้ำแล้วทำงานจากตี 4พุ่น
ค่ะ
ปวดเนาะ
เป็นจั่งใดแหน่สำบายดีบ่บอก
ผ่าบ้าน
FC แหน่ FC ถามหาหลาย ปล่อยมันฝน มันอยาก
มามัน
ไอ้ลูกชิ้นมัน อันนั้นมันอยากออกบ่ให้มันบ่อยากให้ผูกมัน <laughs> ได้มื้อนี้ได้มาแล้ว
การดีอยู่ดีล่ะเป็นตะถือ
วันนี้คัดมาให้แล้วฝันดีบ่
การดีเด้มือ
มื้อนี้เมื่อคืนฝันดีบ่
ตะถืออยู่
เพราะว่ามันเข้าคันถ้ามันเข้าเนาะมันจะเข้าติดกันเนาะย่าขวัญเนาะ
นี่สี่ตัววันนี้มีสี่ตัว
อ๋อวันนี้มี
ทางวันนี้มีสี่ตัว
อ๋อ ตัวเน้นมีสี่ตัว ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ทั้งหมดมื้อนี้บ่หลาย เก้าโต
เก้าคู่เนาะ
เก้าคู่ แล้วแต่มื้อน้อยมื้อหลาย คัด
อ๋อ คัดได้ คัดได้มื้อ
ถ้ามื้อละ
ค่ะ
เจ็ดแปดโต
ลาวบ่เข้าเนาะ
ลาวบ่เข้าเลย ลาว
บ่เข้าเลย ของเจ๊น้อยก็บ่เข้า
สิเว้าสู่ฟัง เข้าเลขฝัน บ่คิดว่ามันสิออกอีก มื้อนั้นฝันได้อันที่ว่ามาเขียนให้เจ้าซื้อเลขมีแต่
แม่นบ่คะ
4 แม่นบ่
แม่น
มี 40 พร้อมเด้มื้อนั้น
เนาะ
พันบ่ซื้อ
แม่น 40 41 มาออกฮานอยพร้อมเมื่อวานนี่นะ
แม่นแล้ว
ฮานอยออก 40 41
มาออกเมื่อวานนี่ เทิงฮานอย
เทิงลาว
เลขลาว
แม่นอยู่ค่ะ
เสียดาย
บ่ตามเนาะ
บ่ตาม คิดว่า
คือวันพุธเนาะ ย่าให้มื้อนั้นวันพุธเนาะ
แม่น
41 40 แค่สองคู่เอง
มาออกนำก้นเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ FC ย่าขวัญได้มาให้แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาไปเขียนใส่กระดาษโตใหญ่ๆ ให้เด้อจ้ะเนาะ แล้วก็ถ้าเบิ่งแนวทางของอาจารย์ไสวไปพร้อมกันเนาะ แม่เพ็ญจะเขียนลงกระดาษให้เนาะ เพราะว่าของอาจารย์ไสวก็มาแล้วเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ
และมีสี่โต
มีสี่โต เพิ่นเน้นสี่คู่เนาะ
สี่คู่
เมื่อวานนี้ก็ออกตัวเน้นอยู่บ่ 47 ออกตัวเน้นค่ะ 47 ออกตัวเน้น ส่วน 02 ออกตัวรอง 29 ออกตัวรอง เพราะว่าเมื่อวานนี้นอย VIP บนออก 29
อ๋อ
ล่างออก 47
ออกตัวรองในว่าให้ย่าอยู่เมื่อคืน เป็นหยังจังบ่อันจุดแต่ยามมื้อเช้า เพิ่นจุดลาวนะ
อ๋อ
ได้ 029 แหม
แม่นบ่
เพิ่นจุดเมื่อคืนนี่ เลขออกแล้วยังมาจุดเลยว่าจั่งซี้
029 ลาวอยู่ไส ฮานอย
แม่ เออ ฮานอย บอกเพิ่นจุดแต่ยามมื้อเช้าวันพระ
แม่นค่ะ
เอาธูปไปเพิ่นจุดให้แน่
เพิ่นสิจุดเอาเลขใหญ่มั้ง
มันสิจุดเอาเลขใหญ่แหละ มันมาตรงกันกับฮานอยว่านนี่
ค่ะ
029 จุดมื้อคืนนี่แหม อ๋อ เลขออกแล้วจะมาจุดเลยจมให้เพิ่นอยู่
อ๋อ
คุณยาย
ธรรมดาล่ะเนี่ย มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาจ้ะ ก็เพิ่นก็ขอขอบคุณย่าขวัญหลายๆ เนาะ จ้ะ ที่เอาแนวทางมาให้ FC ทั้งช่องได้ไปเป็นแนวทางกันแต่ละมื้อเนาะ
ให้เพิ่นถืก
แม่นค่ะ
เจ้าของบ่ถืกซั่นดอก คัดบ่ถืก
บ่ถืก
เจ้าของ
เพิ่นก็บ่ถืกมาหลายมื้อแล้ว ซื้อ
คิดว่าสิเป็นตองวันบ่เป็นเนาะมื้อ
บ่ มันตอง มันหลายมื้อเรียงกันแล้ว มันตองหลายมื้อหลายมื้อแล้วก็เรียงกันแล้ว มัน
ตองมื้อนั้นตั้งว่าสาม
เพิ่นก็ว่ามันสิออกบ่น้อมื้อนี้ ย่าขวัญคือสิมาเอาตองมื้อสุดท้ายเขาน้อ ว่าซั่นแหละ
คิดว่าสิออกตองมันหลายมื้อแหม
มันหลายมื้อแล้ว มันก็เซาแล้วเนาะ มันก็ฮู้
คิดว่าถ้าออกก็คิดว่าเป็น 4 เด้อหมู่บ้าน คิดว่าเป็น 4 เด้ คิดว่าเป็น 44 ดันออก 46 เนาะ
ค่ะ 46 46 แล้วก็ 40
มาออก
41 เนาะ เมื่อวานนี่ 47 4 มาหมดเลย ของไอ้พหัสเข้าเบิดเลย
บ่
แม่น อัน
คิดว่า 4 เมื่อวานน่ะ คิดว่าเป็น 44
ค่ะ ค่ะ เอาตามนี้เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญไปเขียน
จ้ะ
แนวทางให้เอฟซีทั้งสองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ย่าขวัญ ขอให้ย่าขวัญสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปดนๆ เด้อค่ะ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปเขียนให้เบิ่งเนาะ แม่เพ็ญก็ได้สัมภาษณ์ย่าขวัญแล้วเนาะค่ะ ให้เอฟซีทั้งช่องเนาะ ก็ได้ถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ ไปจั่งใดแหน่เนาะ บ่ได้ทักทายเพิ่นหลายมื้อแล้ว มีแต่เพิ่นเอาตัวเลขมาให้ แล้วเพิ่นก็ไปธุระเพิ่น เพิ่นเอาตัวเลขมาให้ เพิ่นก็ไปธุระเพิ่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้มาหาอยู่เฮือน แม่เพ็ญก็ได้ถามข่าวถามคราวให้เอฟซีทั้งช่องแล้วเนาะ เพิ่นก็สำบายดีอยู่นะคะ เอฟซี ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เอฟซี มื้อวานนี่ค่ะ ของย่าขวัญเนาะ เข้า 29 VIP เนาะ แล้วก็ 74 VIP 2002 น้อยปกติเนาะค่ะ เอฟซี ของย่าขวัญเมื่อวานนี่เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะ นี่ค่ะ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวคือเก่าเนาะ ส่วนตัวประกบไม่เข้านะคะ แล้วก็เลขนิมิตหรือเลขฝันของเพิ่นเนาะ ก็เข้าทั้งสองตัวคือกันเนาะค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ เป็นจังใดก็ขอให้เอฟซีทั้งช่องโชคโชคหมานๆ ไปนำกันเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดถูกแม่เพ็ญก็ดีใจนำเนาะค่ะ ก็มาต่อของมื้อนี้กันเลยค่ะ ส่วนของมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ย่าขวัญให้มาก็มีจับคู่ก็มี 94 03 93 32 92 02 เนาะค่ะ เอฟซี แล้วก็ 24 43 40 ค่ะ เพิ่นเน้นให้มาก็ 03 93 32 92 เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นเน้นให้แล้วเนาะ เน้นอยู่ที่สี่คู่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญมื้อนี้เนาะ ก็ให้มาค่ะ 94 03 93 32 92 02 24 43 40 เนาะค่ะ เน้นที่ 03 93 32 92 เนาะค่ะ ถึงจะเข้าถึงจะหลุดก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญเอาตัวเลขทุกตัวมาของทุกเซียนมาลงทางช่องให้เนาะ ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เล่นน้อยๆ เนาะ เล่นน้อยๆ ก็ให้เล่นนานๆ เนาะค่ะ เอฟซี อย่าเล่นหลาย อย่าทุ่มหลายเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ ได้ของย่าขวัญไปแล้ว เบิ่งของอาจารย์ไสวเนาะ เพิ่นให้มาค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 1 นะคะ ตัวประกบก็มี 3 มี 4 มี 7 มี 5 มี 8 เนาะ ส่วนเลขนิมิตเพิ่นให้มาค่ะ หรือเลขฝันมี 898 เนาะ ตัดเล่นก็มี 88 89 แล้วก็ 68 เนาะ เพราะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะ กลับหัวก็ได้เนาะค่ะ เอฟซี เนี่ยค่ะ อาจารย์ไสวบอกว่าเนาะ ขอให้ FC ทั้งช่องน้องคำแพง channel เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันเนาะ แต่ว่าให้มีสติเนาะ เล่นการเล่นเนาะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุด บ่แม่นเสาเฮียน แล้วก็บ่มีฮากเนาะ ตัวเลขบ่แม่นเสาเฮียน บ่มีฮาก ให้ FC ทั้งช่องพิจารณากันดีๆ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเบิ่งเลือกเอาเนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้า ระหว่างของย่าขวัญแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ แคปหน้าจออาจารย์ แม่เพ็ญก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ ท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆ วันเนาะค่ะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเซียนทุกเซียน อาจารย์ทุกอาจารย์ด้วยเด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าอาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นมา เข้ามาเบิ่งคลิป แล้วเพิ่นก็เบิ่งคอมเมนต์ว่ามี FC คอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นบ่ เพิ่นก็มีกำลังใจตื่มเนาะค่ะ FC ขอคนละไลค์ ขอคนละแชร์ ขอคนละคอมเมนต์มาเด้อจ้ะเนาะ ให้กำลังใจเซียนทุกเซียน แล้วก็ให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยเด้อจ้า บ่แม่นให้แต่เซียนนะคะเนาะ <laughs> ขอกำลังใจหัวใจดวงน้อยๆ ฝากไว้กับ FC ทั้งช่องเนาะ คำแพง เฮ็ดหยังล่ะลูก หืม โอ้ย เบิ่งหั่นน่ะ เบิ่งหั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดหั่น อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานก่อนค่ะ ไปไหนมาคะ ยิ้มหวานก่อน เฮ้ย มัน จ้า จะออกตัวไหน ชี้หน่อย จะออกตัวไหน ชี้หน่อย ตัวไหน ชี้หน่อย ของใครจะถูก ของใครจะถูก ถูกตัวไหน ชี้หน่อย ชี้ให้แม่หน่อย ชี้ดีๆ ชี้ดีๆ ชี้ ของพ่อพหัสจะถูกเหรอ ตั๋วตี้ คำแพงขี้ตั๋วตี้
จ้า
จ้า เนาะ กะสุดท้ายแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกัน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เดินทางไปทางไหนทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนเด้อค่ะ มีแต่ความสุขความสมหวังดังปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าไปสั่งตำไทยตำลาวบ้านถุงเงินถุงทองได้ทุกเมื่อเด้อค่ะ วันนี้รวยๆ ไปด้วยกันกับบ้านถุงเงินเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ